สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 กำลังนับถอยหลังสู่การครบวาระเพื่อเข้าสู่กระบวนการแข่งขันให้ประชาชนตัดสินใจเลือกผู้แทนกันอีกครั้งโดยเหลือเวลาอีกไม่ถึง 120 วันแล้วและคณะกรรมการการเลือกตั้งเคยวางไทม์ไลน์คร่าวๆอาจจะมีการหย่อนบัตรลงคะแนนกันในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 หรืออาจเร็วกว่านั้นเพราะมีนักวิชาการบางคนหรือแม้แต่นักการเมืองจากบางพรรคฟันธงว่าจะมีการยุบสภาเพื่อความได้เปรียบทางเทคนิคของพรรครัฐบาลสำหรับการลงสนามสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งหน้าแต่บางคนก็กังวลแอบหวั่นใจจะเกิดสุญญากาศเพราะกฎหมายลูกยังไม่เรียบร้อยยังต้องลุ้นจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ที่ตุลาการทั้ง 9 คนจะเป็นผู้ชี้ขาดพรบเลือกตั้งสสที่สภาให้ความเห็นชอบไปแล้วนั้นขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ตัวตั้งตัวตีในการยื่นให้ศาลวินิจฉัยเพราะคาใจกับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่เปลี่ยนจากหาร 500 เป็นหาร 100 มั่นใจถึง 50% ว่ากฎหมายลูกอาจจะขัดรัฐธรรมนูญในขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าสูตรคำนวณสสนั้นไม่มีทางเปลี่ยนกลับไปเป็นหาร 500 ได้อีกพร้อมอ้างคำชี้แจงของกกต.ว่าไม่มีข้อความใดบ่งชี้ว่ามาตรา 25 มาตรา 26 ที่เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมให้ยกเลิกการคำนวณสสพึงมีและสสบัญชีรายชื่อพึงได้รับขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญมาตรา 93 และมาตรา 94 แต่อย่างใด ดังนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะมีผลผูกพันทุกองค์กรนั้นจะออกมาในลักษณะใดจึงมีความน่าสนใจมากโดยหนึ่งหากตัดสินว่ากฎหมายลูกเลือกตั้งสสไม่ขัดรัฐธรรมนูญตามที่หมอชลน่านมั่นใจทุกอย่างก็น่าจะจบกระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าก็จะเดินหน้าและกฎหมายก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไปซึ่งถือเป็นการปูทางไปสู่การยุบสภาหรืออยู่จนครบวาระตามที่รัฐบาลจะตัดสินใจก็จะไม่มีปัญหาอะไรให้กังวลอีกเพราะมีกฎหมายมีเครื่องมือให้กกต.ได้ใช้ในการเตรียมจัดการเลือกตั้งแล้วแต่หากผลคำตัดสินออกมาในแนวทางที่2คือขัดรัฐธรรมนูญแต่ไม่ใช่สาระสำคัญก็สามารถส่งให้สภาปรับแก้ไขปรับปรุงใหม่ได้ก็สามารถเดินหน้าสู่การเลือกตั้งได้แต่หากวินิจฉัยออกมาในแนวทางที่3คือขัดรัฐธรรมนูญและเป็นสาระสำคัญกฎหมายก็จะตกไปทั้งฉบับซึ่งนั่นอาจเป็นทางตันที่หลายฝ่ายเป็นกังวลหากมีการยุบสภาในช่วงนั้นเพราะจะไม่มีกฎหมายให้ใช้จัดการเลือกตั้ง แต่วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเคยชี้โพรงให้กระรอกไว้แล้วว่าจะมีทางออกและไม่มีทางที่การเมืองจะถึงทางตันอย่างแน่นอนโดยทางออกเพื่อเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งได้ก็จะเหลือแค่2ทางคือการรีบเสนอและพิจารณาร่างกฎหมายลูกใหม่แต่ด้วยระยะเวลาของสภาที่เหลืออยู่อาจไม่ทันแล้วและอีกทางออกคือคณะรัฐมนตรีต้องออกเป็นพรก.เพื่อไม่ให้กระทบกรอบเวลาของการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญรวมถึงอาจจะมีทางออกที่3เพิ่มมาได้โดยมาพร้อมกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่อาจกำหนดคำบังคับหรือวิธีการแก้ปัญหามาให้เพื่อให้ทันกรอบการเลือกตั้งนั่นเอง